สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่ผมซีเกอร์ทีวีอีกแล้วนะฮะวันนี้ก็อยู่แบบ Arise Crossover นั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งวันนี้นะฮะก็มีการอัปเดตเข้ามานะครับในช่วงเวลาตี 4กว่านะครับนะทุกคนก็มีการอัปเดตเกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรนะเทพเงานะครับนะทุกคนที่ใครเคยดูก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับผมนะแต่ว่าวันนี้นะผมจะมาสอนวิธีการหาเงา rank R นั่นเองนะครับนะผมเห็นน้องๆหลายคนแบบเข้ามาคอมเมนต์ถามกันเยอะมากนะพี่ rank R หายังไงพี่นะครับซึ่งมันไม่มีโอกาส drop นะครับนะคือเราต้องแบบไป craft เท่านั้นนะแต่ว่าก่อนที่เราจะ craft นะเราต้องไปสอบ rank GR บวกก่อนนะครับนะทุกคนถึงจะ craft ได้นะครับอันนี้ก็ค่อนข้างที่สอบไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับทุกคนเวล625ก็สอบได้แล้วปะนะถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้โอเคเราก็มา craft ได้เลยนะครับจากตรงนี้เลยครับก็ต้องใช้ rank ไล่ rank ไปนะตามปกติเลยฮะไอพวก GM บวกนะขึ้นไปครับทุกคนใครที่มีตัวเยอะนะผมบอกเลยว่าโคตรดีนะครับทุกคนแต่ว่าผมมีไอตัวเนี้ยผมไม่รู้ว่าผมจะ craft พอไหมเดี๋ยวผมจะลอง craft ให้ทุกคนดูอ่ะผมจะเอาตัวผู้หญิงกันแล้วตัวผู้หญิงผมมีค่อนข้างจะ น้อยอยู่นี่หว่า <laughs> ก็น้อยอยู่นะตอนแรกก็นึกว่าเยอะ เอาตัวอะไรเดีย ไม่น่าพอฮะทุกคนผมว่านะ เอาตัวผู้ชายเหลือตัวผู้ชายมีเยอะอยู่มาเอาตัวนี้ดีกว่าฮะเสาหลักเสียง ไปเลยครับ HGM บวก1แล้วก็2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว6ตัว เหมือนผมจะมีอยู่ตัวหนึ่งฮะ ครับอีกนี้รอบหนึ่งก็น่าจะพอแล้วมั้ง โอเค น่าจะพอปะไม่รู้อะเดี๋ยวก็ลองดู แล้วก็อันล็อกให้หมดครับ แล้วก็มาทำการรวมไปเลย มันจะได้ rank เลยนะได้ rank R เลยปะนี่ฮะทุกคนเราสามารถ craft ได้แล้วนะ rank R นะครับนะแต่ว่า rank R บวกน่าจะยัง craft ไม่ได้นะครับทุกคนก็น่าจะเก็บไว้อัปเดตหน้านะครับอันนี้ซึ่งผมก็ได้มาแล้ว2ตัวครับทุกคนเฮ้ยโคตรโหดอ่ะทุกคนดูดิ โอ้แต่ว่ายังไม่ได้ทำอะ แต่ก็ไอตัวนี้ผมทำไปแล้วนะแต่ว่า tier ยังไม่เต็มนะครับผมนะทุกคนเนี่ยไหม แค่20เองฮะแต่ว่าไอตรงนี้ผมไม่สามารถที่จะทำได้แล้วมันน่าจะ request ตรงนี้ได้นะทุกคน โอ้เสียดายเลย ดูดิว่าผม craft ได้กี่ตัวเดี๋ยวลองดูตัวผู้ชายผมยังเหลือเยอะเลยนะดูดิ เฮ้ยตัวผู้หญิงบ้างดีกว่าสลับกัน หนึ่ง ได้สัก3ตัวก็น่าจะโหดแล้วเอาจริงมี rank R ตัวเดียวสามารถขึ้นชั้น200ได้แล้วนะทุกคน แล้วก็ไปทำแบบให้มันโหดๆอ่ะแล้วก็หา relic ใหม่ของอีเวนต์ใหม่ฮาโลวีนนะผมแนะนำเลย โคตรโหดแล้วก็ของสวมใส่ฮะเดี๋ยวผมให้ดูว่าผมใส่อะไรบ้าง ผมขอคราฟก่อนแล้วกี่ตัวแล้วเนี่ย ถ้าจะ craft เป็น rank R แล้วผมแนะนำให้ craft First Hero ฮะทวดปู่ทวดทันจิโร่อ่ะแล้วก็ เสาหลักเสียงก็ได้ปะเพราะว่าถ้าใครมีตัวไหนเยอะก็ craft ตัวนั้นแหละผมว่านะ สุดท้ายถ้าเรามีเงาดีๆก็เปลี่ยนครับ จูฮาบัตนะครับในชั้น200อะโหดสุดน่าจะโหดสุดใน meta นี้ละ เดี๋ยวผมไปหาลองมาลองให้ ครบยังเนี่ย8ตัว แป๊บนึงนะครบยังเช็คก่อน เอ้า อยู่ได้ออกเฉย เฮด โอเค เกินด้วยเนี่ยครับเกินอุ้ยเล็กอามาได้มีอาแบบ3ตัวแล้วน้อง โคตรโหดอ่ะ โอเคที่เหลือก็น่าจะมีประมาณนี้ฮะทุกคนก็น่าจะไม่พอป่ะครับ นี่อันนี้ก็คือตัวใหม่ครับ ตัวใหม่ใน dungeon ทีครับวิธีการหาก็น่าจะรู้ๆกันละอันนี้ เนี่ยของที่ผมใส่นะครับผมนะก็คือ ไอ้พวกนี้ครับโคตรโหดเลย จริงๆใส่เสื้อนี้จะโหดกว่านะครับอันนี้โหดกว่าเพราะมันบวกเลเวลเงา20เวลครับ แต่อันนี้มันเหมือนจะไม่บวกเลเวลเงาป่ะมันบวกแค่เลเวลดาบฮะไม่ใช่เลเวลดาบดิ เปอร์เซ็นต์ดาบครับอันนี้ นี่ก็น่าจะโหดสุดละ ไอ้ตรงนี้ก็ไม่รู้จะเพิ่มอะไรไม่รู้จะหาจากไหนเพิ่มฮะเท่าที่หาได้ก็ประมาณนี้ฮะไอ้ตรงนี้ก็หาได้จาก ดันกุญแจฮะของอีเวนต์ฮาโลวีนครับ ดาบนี้ก็หาได้จากอีเวนต์สายฟ้าครับ ประมาณนี้แล้วก็ relic ใหม่ฮะที่อัพเข้ามาฮะก็คือ เนี่ยหน้ากากสีส้มครับหาได้จากดันกุญแจของฮาโลวีนเหมือนกันครับนี่เห็นไหมบวกเลเวล เงาเลเวล50อ่ะทุกคนโคตรโหดทุกคนโอเคก็สำหรับ วิธีการหา rank เงา R ก็ประมาณนี้นะครับหาง่ายๆนะครับทุกคนขอแค่มีตัวให้พอนะครับแล้วก็มีผงให้พอแค่นั้นเองนะแล้วก็มีคอให้พอนะก็คอ regen นะค่อนข้างที่จะแบบดีนะมันไม่บวกเพิ่มอ่ะมัน craft tier 2 tier 2อ่ะ regen core ถ้ามันทวีคูณเพิ่มอีกผมบอกเลยว่าร้องอ่ะดูดิ craft แบบแป๊บเดียว แม่งเหลือแบบ 7,000 แล้วตัวผม อย่างเงี้ย3ตัว โคตรโหดเลยเดี๋ยวผมปั๊มเวลมันก่อน นี่ฮะ เลเวลเท่าไหร่ครับเลเวลอยู่ที่ 8.08 NOD นะครับอันนี้ยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะเดี๋ยวผมอัพอันนี้ก่อนดีกว่าลืมเลย อันนี้ใส่ไป ฟาร์ม tier เนี่ยอัพ tier ก็ยังไม่มีอะเพราะว่า ไม่มีให้ฟาร์มแล้วรอย6 ชั่วโมง โอเคจัดไปยาวๆฮะ ดูดิ damage ขึ้นมาเท่าไหร่ damage ขึ้นมาเป็น 11.24 NOD ที่โคตรโหดอะ โอเคตัวนี้แหละเดี๋ยวค่อยไปปั้น tier ครับเอ้ยยังไม่ได้แบบตีบวกเงาเลยนี่หว่า เดี๋ยวขอตีบวกเงาด้วย จะได้ปั้นทีเดียวแล้วก็เหลือแค่ tier อย่างเดียวฮะ โอเค โอเค ตอนนี้คือผมก็ไปตีบวกให้ครบแล้วนะ Eternal Ascension นะฮะ1นะครับ แล้วก็หมัด7นะครับทุกคนประมาณนี้ก็โอเค เอาว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วกันนะครับนะทุกคนก็ลองไปหากันดูนะครับผมนะทุกคนแล้วก็ผมก็ฟาร์มกันแล้วกัน <laughs> ตอนนี้ดิ damage ขึ้นมาเป็น200ฮะ tier up เหรอวะ tier ก็ไม่ได้ up นี่หว่าโห damage แบบแรงจัดอะทุกคนไปผ่านชั้น200ได้เลยนะ ตอนนี้เอ้ยเหมือน ร้อยชั้นจะมานะเดี๋ยวผมไปลอง ใส่ให้ดูเลยแล้วกัน อยู่ไหนวะ อยู่นี่อยู่นี่ โอเคมาถึงแล้วนะครับผมนะทุกคนก็ผมเคยลงมาแล้วนะครับมันจะมี ให้เรา checkpoint 199ฮะเห็นไหม ดูดิ โคตรชิวอ่ะอันนี้ขนาดยังไม่ได้กดคูณ4นะอันนี้คือแค่ตัวเดียวนะทุกคนดูดิ <laughs> ผมว่าตัวเดียวก็ไหวเดี๋ยวลองดูอ่ะ ตีดูดิโอ้ยตัวเดียวโคตรโหดอ่ะผมว่าตัวเดียวก็ไหวฮะชั้น200อ่ะเชื่อผมไหม โอ้ยโคตรโหดเลยตีไปตัวเดียวฮะอันนี้ผมใส่ตัวเดียวจริงๆนะนี่เห็นไหม damage ขึ้นไป800ฮะกดคูณ4ดูฮะอ่ะ นี่เนี่ยเห็นปะ <laughs> ตัวเดียวก็ไหวฮะถ้าใครมี rank R ตัวเดียวนะผมบอกเลยว่าสามารถที่จะผ่านชั้น100ได้นะครับทุกคนดู ดิ ดูดิแต่อาจจะช้าหน่อยอย่าไปหาทำนะครับทุกคนเห็นปะชั้น200ก็จะเจอจูอาบักอานะครับ จูฮาบัตนั่นเอง ตีวัดก่อน ทุกคนว่าตัวเดียวไหวไหม ไหววะ <laughs> ไหววะ <laughs> ดูดิรถโคตรไวอ่ะ เหี้ยโคตรโหดตัวเดียวแบบแรงอาทะลุชั้น200ได้เลยอะผมว่าอัปเดตหน้าน่าจะมีชั้น300นะ ดูดิตัวเดียวไหวชิวเลยน้องดูดิอันนี้ขนาดยังอัพไม่สุดนะ ยังเหลือแบบ tier อีกตั้ง5เวลฮะเนี่ยเห็นไหม แล้วกูสกัดไม่ติดเฮ้ยเอาได้ relic เอ้าน้อง <laughs> แล้วพี่ได้ relic ไง โอ้ย โอ้ยผมบอก relic นี้สุดโหดนะครับทุกคน ออกเลยตอนแรกกะจะจบคลิปเดี๋ยวผมขอไปอัพ relic แป๊บนึง โอเคเดี๋ยวผมจะมาอัพ relic นะครับผมนะทุกคน ซึ่งผมบอกเลยว่าโคตรโหดนะตอนแรกผมไม่คิดผมจะได้นะเว้ย แม่งได้เฉยฮะ ผมบอกเลยว่าโคตรโหดนะ relic อันนี้แนะนำให้รีบหาเป็นอย่างยิ่ง แต่ว่าผมได้แล้วดิเนาะ ไม่รู้ว่าผมจะพอเปล่านะ ดูดิ ดูมันบวกฮะทุกคนดูดิ อันนี้ขนาด rank G นะบวก65เวลอ่ะ เอาแม่งเลยอ่ะ70เวล82เวล90เวล97เวล เอ้าไม่พอฮะใช้ตัวเลยแล้วกัน 97 เวลนะครับทุกคนแต่ว่าบวก damage ดาบมันโคตรง่อยฮะอย่างที่ผมบอกนะครับว่าสายเงาสุดโหดนะเพราะว่ามัน relic มันชงไปทางเงาอ่ะแล้วก็ดู weapon damage ดิบวก 11% อ่ะแล้วก็บวกดาบมันแบบมันกัก rank ด้วยอะทุกคนยังไงเงาก็โหดกว่า โอ้ยโคตรโหดอ่ะ relic เดี๋ยวผมลองใส่ดิใส่แทนอะไรดีอะทุกคน คือถ้าเลเวลผมจะถึงอะไรผมสามารถใส่ยัดเข้าไปได้นะทุกคนแต่ว่า ตอนนี้คือ ถ้าเลเวลถึงแบบ675ผมจะใส่ relic ได้9อันไงแต่ว่าตอนนี้ผมต้องหา ออกสักอันหนึ่งเพื่อใส่ดู โอ้โหทุกคนดู damage เงาผมนะ นี่ฮะขึ้นเป็น 11.88 VG นะครับผมนะทุกคนโคตรโหดเลยแม่งโคตรโหดแม่ง damage แบบทะลุทะลวงอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวไปดู DPS กันก็ได้ฮะเอาแค่ตัวเดียวนะเพราะว่าอีก2ตัวผมยังปั้นไม่สุดเลย เอาแค่ตัวเดียวดูก่อน DPS นะฮะอยู่ที่65ฮะ65 VG นะครับนะทุกคนประมาณนี้ ผมว่าผมน่าจะโซโล่ไปชั้น ปราสาทถึงชั้น100แล้วนะผมว่านะ นี่โคตรโหดอ่ะ อันนี้แค่ตัวเดียวนะ65นะครับทุกคน โอ้โหก็ไปหากันนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะอย่าลืมสปอนเซอร์ผมด้วยนะร้าน Nemo Shop นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้าน gift game pass นะหรือว่าร้านรับฟาร์ม map ต่างๆนะครับผมนะก็สามารถที่เข้าไปดูกันได้นะลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมนะแล้วก็แอป UgPhone นะแอป AFK ตลอด 24 ชั่วโมงนะสำหรับใครที่กำลังมองหาแอป AFK แล้วผมแนะนำแอป UgPhone เลยนะครับนะลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเช่นกันนะโหลดเสร็จแล้วนะอย่าลืมใช้โค้ดผมด้วยนะได้สิทธิ์ใช้ทดลองฟรีนะครับนะทุกคนของฟรีใครจะชอบใช่ไหมเอามา AFK กันได้นะของฟรีนะครับก็สำหรับคลิปนี้ bye ผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม bye